กางเกงตานุ่งตานุ่งพี่น้องมีหลายสีหลายอัน กางเกงมือแรกเด้อบ่แม่นกางเกงมือสองนะพี่น้องเอ้ย กางเกงมือแรก กางเกงมือแรก โอ้กางเกงอิหยังกางเกงอัน เขาเอิ้นกางเกงขาสามส่วนสี่ส่วนนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ นี่กางเกง ซิปข้างหน้า ซิปข้างหน้า ผ้า เขาเอิ้นผ้าคล้ายๆผ้าลินินน่ะนะ เขาเอิ้นผ้าอัน คล้ายๆคือผ้าลินินน่ะแต่ว่ามันแฮ่งใส่นิ่มกว่าผ้าลินิน สวัสดีค่ะนาทิเทียนขอบคุณหลายๆเด้อนาทิเทียน เนี่ยกางเกง มีแต่กางเกงงามๆพี่น้องเลย แต่นงก็ยังมาอุดหนุนเอาไปนุ่งแน่ๆมาดาม อัน L ก็มีอันตั้งแต่อัน40 30 38 34 36สวัสดีครับนาติดเขียนสวัสดีสุคนเด้อพี่น้องขึ้นทั้งสอง สวัสดีครับยายกลมนาติดเขียนทักทายยายกลมนะพี่น้องยาย <laughs> เอิ้นเขามาดามเขาเอิ้นหาเอิ้นยายกลม <laughs> งามบ่เสีย <laughs> เสียไหมพรม <laughs> งามบ่ พี่น้องเสียไหมพรมงามงาม <laughs> สวัสดีค่ะคุณเก๋คุณเก๋ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เสียผ้าไหมพรมไปผู้เฒ่านุ่งพี่น้อง ไปผู้เฒ่านุ่ง อัน สาวปะไทย <laughs> คุณเก๋สวัสดีสาวปะไทย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะลืมเฮ็ดให้ไหล <laughs> ลืมเฮ็ดให้ไหลลืมเฮ็ดให้ไหล เบิ่งเสียงงามๆพี่น้องเอามาโซ่พี่น้องเห็นบ่เสียงงาม อ้ออันนี้ทั้งหน้าบ่ได้แต่เอาทั้งหลังให้เบิ่ง เสียงงามคือหยัง เห็นเสียงงามบ่ เสียผ้าไหมพรมเด้พี่น้องดีๆนี่ แน่นหนาถาวรคือหยังนี่ คู่นี้ประมาณ700 บาท ลืมกด <laughs> ลืมกด <laughs> สวย สวย กดไลค์กดแชร์ให้แหน่นั่นนะ <laughs> เบิ่งเพีย <laughs> ผู้ใดมีแม่เป็นผู้เฒ่ามาหาซื้อไปเด้อพี่น้อง เสื้อแพงเด้อ <laughs> เสื้อมือแรกเด้ บ่แม่นเสื้อมือสองเด้พี่น้อง เสื้อมือแรกเลยเด้ เสื้อมือแรกเลย เนี่ย คู่นี้ 700 คู่นี้ 700 อันนี้ลดราคาให้เด้ ตัวหนึ่งก็ 390 ลดลงเหลืออยู่ 350 คู่หนึ่ง 700 คันเอาคู่หนึ่งก็ลดให้ 700 บาท งามงามกางเกงเลยพี่น้อง เห็นบ่ กางเกงมีทุกสี ได้กางเกงในก็มี กางเกงในก็มีพี่น้อง ได้กางเกงในก็มีกางเกงในใส่ นี่เอากางเกงในผู้เฒ่าแบบนี้ไปนุ่ง ข้อยก็นุ่งจั่งซี้ล่ะ กางเกงคู่มื้อนี้ข้อยบ่ได้นุ่งแบบนั้นเด้ ข้อยนุ่งกางเกงในแบบนี้ล่ะ ข้อยบ่ได้นุ่งกางเกงในแบบนี้แล้ว ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้วันวาเลนไทน์ เลยสิโชว์กางเกงใน <laughs> วันวาเลนไทน์โชว์กางเกงใน <laughs> ข้อยใส่กางเกงในแบบนี้แหละพี่น้อง ข้อยสิซื้ออัน เอาไปให้ผู้เฒ่าใส่ มันมีหลายไซส์หลายอันเนาะ บ่แม่นมือสองเด้ มือแรกเด้พี่น้อง ใส่ดีๆ ยามเวลาเฮาใส่กระโปรงก็ใส่จั่งซี้ มื้อนี้วันวาเลนไทน์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์